ถึงรากหญ้าไทรหัวใจหาย ตะวันสายเสียใจ ด้วยไกลสมรเห็นไฟป่าไหม้ป่าจึงอาวรณ์ ทรวงพี่ร้อนเริงแรงดังแสงไฟ เห็นลมพัดปัดควันไปปั่นป่วน เหมือนลมหวนโหยจิต พิสมัย เห็นหนองน้ำน้ำขุ่นสนุนใคร เหมือนน้ำใจที่พี่ช้ำระกำตรอม ไม่มีสุขทุกโศกด้วยโรครัก อกจะหักเสียด้วยร้างห่างถนอม เดินก็เหนื่อยเมื่อยนักสะบักสะบอม จนสูบผอมผิวคล้ำสิ้นน้ำนวล มาถึงโป่งลูกวัวน่ากลัวผี เสียงชะนีโหยให้พี่ไรหวน พี่คิดว่าเสียงนางมาครางครวญ ให้รันจวนจรมา ในอารัน เห็นต้นไทรใหญ่โต ระโหฐาน สูงตะงานเงื้อมป่าพนาสัน พี่หยุดยั้งนั่งนบ โอบพิวัน พางรำพันนึกในหรือไทยปอง คิดถึงเรื่องอุณรุตกับอุสา พระไสพาอุ้มสมพิเศษสอง แล้วเทวาพาพรากมาจากน้อง พี่รำร้องหานางเหมือนอย่างเรา พี่จากนุชสุดใจมาไกลนัก ไม่เห็นพักสามประโรมโชมชะเรา เห็นแต่ทิวทางเดินเนินลำเนา พี่สร้อยเศร้าโศกาลาพระไส ถึงน้องโพโพมีที่ริมน้อง ต้นโพทองปากป่าคนอาศัย คันลมพัดกวัดแกว่งพลิกแพงใบ ที่ภายใต้ลมลื่นชื่นอุรา พี่นั่งนบอบพิวันแล้วพันพาย ไม่เหือดหายโหยหวนรันจวนหา เห็นนกไม้ในดงพงพนา ไม่เห็นหน้านิ่มนวลยิ่งครวญคราง มาถึงห้วยหมอนทองมองเขม้น แลไม่เห็นหมอนทองยิ่งมองมางคิดถึงหมอนเคยนอนกับน้องนางทั้งหมอนข้างหมอนอิงเคยพิงกายเจ้าเคยจัดปัดปู ไม่รู้ขาด พี่ไสยาดด้วยทุกคืนไม่ตื่นสายมาเดินป่าคราวนี้ไม่มีสบายใบไม้รายรองนอนหมอนไม่มีโอ้สงสารอาตมานิจจาเอ๋ยยังไม่เคยจากน้องจึงมองสี ช่างจำเพาะเคราะห์ร้ายเมื่อปลายปี ไม่มีดีขัดสนผลประมาณด้วยลาหูจูจับ เข้าทับลัก นิราชรักร้อนใจ ดังไฟพรานพี่รักน้องมิได้อยู่เป็นคู่นานมาเกิดการกำจัดวิบัติเป็นพระเคราะห์พามาไกลถึงไพรสน สักกี่วันจะได้กลับ มาเล็งเห็น โอ้ที่นอนหมอนข้างจะร้างเย็น ใครจะเข็นเคล้าน้องประคองนอน วิตกพลางทางเลยคันไหลล่วง ข้ามห้วยห่วงคงคามาสรอน บางโหร้องก้องป่าพนาดอนทุเรศร้อนรีบรัด ตัดตำบล ถึงห้วยกระบอกซอกทานสถานที่ น้องจะมีคงคาตอนหน้าฝน ฤดูแล้งแห้งหายสิ้นสายชน ไม่มีต้นไม้สรางข้างลำธาร ต้นซึกซากโศกไซ มาไฟป่าเขี้ยมมาฆ่าคางแข็งสะแมสารกระเบียนกระบากหมากกลิงมะพร้าวตาล สุดประมาณหมู่ไม้ที่ในดงขี้เกียจกล่าวราวป่าจะช้าถึง รีบตะบึงมาในภัยระหง จนเบี่ยงบ่ายสายแสงสุริยงอุตสาทรงกายเดินดำเนินจร มาถึงห้วยปรากฏเขาปลดเกวียนเป็นที่เตียนหยุดประทับสรับสร้อนลงอาบน้ำดำกาวบรรเทาร้อน เห็นสาครลือซึ้งเป็นบึงโต ทั้งสองฝากคลึมคลึก ล้วนพฤกษา มีตัวปลาพลั่งพลูอยู่อักโคร ฝูงสวายว่ายเลียงเคียงเทโพ ดุกชะโดโดดดินเขากินใคร ตะเพียนทองล่องรอยขึ้นพ้นน้ำ กระดี่ดำแหวกว่ายอยู่ไฟไว ตะโกกกาปลาซอยก็ลอยไป เข้าแฝงใบจอกกระจับ ให้ลับกาย ยิ่งชมปลาอาวรณ์ให้ร้อนจิต นึกถึงคู่ชีวิต แล้วใจหายถ้าน้องมาพี่นี้กับพี่ชายจะชวนสายสุดที่รักลงสะชน พี่จะชี้ให้ดูหมู่มัจฉา ที่ว่ายมาเกือกกลับ อยู่สับสนแล้วจะชวนเก็บฝัก หักอุบล ให้นิรมนชมทานสำราญใจ โอว่าเราเต่าปลานิจาเอ๋ยอย่าผุดเลยหามีใครเขาชมไม่ น้องของเรามิได้ดูโดยอยู่ไกล ผุดให้ใครชมเรานะเต่าปลา โอว่าน้ำเอ่ยน้ำในลำห้วยน้ำไม่ช่วยล้างทุกข์ให้สุขคา ดีแต่ล้างเหงื่อใคร ในกายากับล้างหน้าล้างร้อนให้ผ่อนเย็น จะล้างทุกข์ของพี่นี่สุดยากพี่ทุกข์มากอยู่ในใจใครไม่เห็น ชะตาตกอกเอ๋ยไม่เคยเป็น มิได้เว้นว่างวายคลายรำคาญ เห็นสิ่งไรใจหวนให้ครวญคลำทุกยามน้ำแนวนองคองละหานใครจะเป็นเช่นพี่ไม่มีปาน เหลือประมาณที่รักภักขีนีถึงงามคำทำผิด สักร้อยครั้งพี่ก็ยังรักใคร ไม่นายนี้ไม่หึงหวงลวงว่าไม่ได้ตี ด้วยปราณีอดออมถนอมกัน ถึงจะรักหญิงอื่นสักหมื่นโกด ไม่ปาโมดเหมือนนุชสุดกระสัน มักเบื่อหน่ายหายงามไม่ข้ามวัน ไม่เหมือนขวัญในยนาสัจจาจริง ถึงสุดสิ้นฟ้าดินไม่สิ้นรัก จะฟูมฟักเฝ้าประคองแต่น้องหญิง ถึงยากเย็นเข็นใจก็ไม่ทิ้ง จะรักมิ่งนฤมลจนวันตาย ให้น้องรักรักพี่อย่างนี้บ้าง อย่าเลิศล้างรสรัก ให้หักหาย จงคิดถึงความตะเบยเคยสบาย อย่าลืมลายรถรวมพิรมชม ลำพันพลางทางแล ดูพวกเพื่อน ออกก้นเกลื่อนรายเรียงเสียงคารม ลงอาบน้ำดำมุดบางผุดจม เอาโคลนตมขว้างกันสนั่นไป พวกผู้หญิงปิงกัดสะบัดร้อง ขึ้นจากน้องปลดปลิง วิ่งสวัย ที่ลางคนกล้าแข็งแรงสุดใจ ก็เล่นไล่เอาเถิดเกิดพนัน พวกผู้ชายว่ายจับอยู่สับสน ได้นางคนหนึ่งแรงแข็งขยัน ขยุ่มขยำคำปะแล้วละกัน เสียงสนั่นเฮฮาในวารี แล้วขึ้นจากคงคาเวลาบ่าย ทั้งหญิงชายปรีเปรมกระเสมสี ก็ออกเกวียนพร้อมกันไปทันที เกวียนของพี่ออกหน้าพากันจร และรวยรื่นชื่นหอมพยอมสด คันธรสโรยร่วงพวงเกสร ต้องพระพายชายชอ อรชร แมลงผู้ฟ้อนเฝ้าเขาประคองชม แมลงผู้เป็นคู่ของบุพภา บุราณว่าเห็นจริงทุกสิ่งสม หญิงกับชายก็เป็นคู่ชูอารมณ์ ชั่วปฐมกับกันพุทธันดร ใครมีคู่พัดคู่ไม่มีสุข เกิดเป็นทุกข์ใหญ่ยิ่งกว่าสิงคอน มันตัวเรียมลำรักหนักอุทร ด้วยจากจรมิได้อยู่เป็นคู่เชย โอแม่ดวงพวงพุ่มปทุมทิพย์ ดูรีบปรีบลอยฟ้านิจาเอ๋ย พี่ยังจำกินได้ไม่ลืมเลย เป็นคู่เชยชื่นจิตชีวิตเดียว ยิ่งคิดไปใจตื้นสะอื้นให้ พลางคันไลเลยมาในป่าเขียว เห็นข้างลิงวิ่งโรดกระโดดเกลียว บางกับเหลียวหลังหลอกตะคอกคน ลางลิงก็เกาะกิ่งพฤกษาโหน ลางลิงโจรจับเขาพระราพล ขี้เกียจดูหมู่ลิงวิ่งซุกซน ก็รีบล้นเร็วมาในป่าดอน พระสุริยายอแสงลงแฝงเฟือ ถึงพญาพายเรือไม่หยุดหย่อน ถึงย่านนั้นดูสนุกน่านั่งนอน เป็นทรายอ่อนขาวสะอาดประหลาดตา แต่ปางก่อนเป็นลำแม่น้ำกว้าง ดูสองข้างยังเห็นเป็นฝั่งฟ้า แต่น้ำแห้งเหือดหายสายชรา เป็นสุธารื่นราบดังป่าพราน ยิ่งพินิจคิดไปแล้วใจหาย ก็พันพายล่องลัดพนสถาน สุริยงลงลับพโยมาน ก็ข้ามบ้านโป่งมาเข้าป่ารัง ถึงพระแท่นแสนสนุกทุกค่อยหาย เห็นหลังรายใจปลื้มจนลืมหลัง พวกหญิงชายสัปปุรุษก็หยุดยั้ง เขาแอบบังพฤกษาริมอาราม พอพบค่ำทำที่จะอาศัย บางปักไม้เกะกะแล้วสระน้ำ บางก่อไฟจุดใต้ตะเกียงตาม ดูอารามรายเลียงเคียงกันไป แล้วพักผ่อนนอนหลับระงับงีบ จะแสงทองส่องทวีปสว่างไสว เอาธูปเทียนบุปผาสู่มาลัย ชวนกันไปไหว้พระแท่นแผ่นศิลา ในระหว่างนางลังทั้งคู่ค่อม คำนับน้อมกิ่งก้านก่อสาขา แต่ไม้ลังยังรักพระศาสดา อนิจจาเราเกิดกันไม่ทันองค์ เห็นแต่แท่นแผ่นผ้ายังปรากฏ แสนกำสดเศร้าจิตพิศวง น้ำเนตรหยัดหยดย้อยเป็นฝอยลง คิดถึงองค์พระสัพพัญญุตัญญาณ พระองค์โปรดเทวดาและมนุษย์ ให้สูงสุดสิ้นโอฆสงสาร พระชนได้แปดสิบก่อนิพพาน โปรดประทานศาสนาไว้ห้าพัน พระองค์เกิดในบุรินทร์กบิลพัส เป็นกษัตริย์ศรีสุขเกษมสาร มานิพพานในป่าสารวัน ถ้าเกิดทันแล้วจะทูลอาราธนา มิให้องค์ทรงญาณนิพพานก่อน ให้ถาวรอยู่สืบพระศาสนา ยิ่งคิดไปใจหายฝ่ายน้ำตา แทบชีวาจะพินาศเพียงขาดใจ และเห็นก้อนพระโลหิต ประดิษฐาน ยิ่งสงสารสังเวชน้ำเนตรไร ประคองวางกลางกล่าวเฝ้าพิไร แล้วกราบไหว้ตั้งวางไว้อย่างเดิม ดูพระแท่นก็แฟนจะสังเวช ถ้าเรื่องเดชจะนิมิต มณฑปเสริม จะสร้างวัดจัดแจงตกแต่งเติม ไว้เฉลิมโลกาสถาพร นี่จนจิตฤทธีหามีไม่ ยิ่งคิดไปก็ยิ่งทอดหรือไทยทอน โอ้พระแท่นแผ่นผาอยู่ป่าดอน แต่ปางก่อนที่นี่เป็นที่เมือง ชื่อกรุงโกสินทร์นารายณ์สบายนัก เป็นเอกอักออกชื่อย่อมรือเรื่อง ทั้งแก้วแหวนเงินทองก็นองเนือง ไม่ฝืดเคืองสมบัติกษัตริย์ตา มีสวนแก้วอุทยานสำราญรื่น ดูดาดดื่นดอกดวงพวงบุพภา ปลูกไม้ลังตั้งแท่นแผ่นศิลา คือแผ่นผาอันนี้ท่านนิพพาน ขอพญามนราชปราสาทไว้ ย่อมแจ้งใจทุกเขตประเทศสถาน ที่สำคัญมั่นหมายรายประการ สมนิพพานเรื่องเทศสังเกตฟัง แต่บ้านเรือนสูญหายกลายเป็นป่า พยัคฆาอาศัยดังใจหวัง พระอุทยานร้างราเป็นป่ารัง อนิจจังอนาจิตอนิจจา เดชะบุญได้นบ อบพิวาท ไม่เสียชาติที่ได้พบ พระศาสนา ลำพันพลางทางกรมบังคมลา ถอยออกมาเที่ยวชมพนมเพลิง